กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันตอนนี้กะเสาร์ของวันที่ 18 ครับมื้อนี้ ครับ วันอังคารที่ 18 นะครับตอนนี้เวลากะ6โมงเช้านะครับกะกำลังจะเริ่มจะสว่าง แอดวิไลนะครับกับแม่บ้านก็กลับมาจากกรีดยางนะครับขึ้นเข้ามาจากบ้านสวน นะครับตอนนี้แม่บ้าน เพิ่นก็ไปซื้อปลาท่องโก กับกาแฟ มาเด้อคุณพ่อคุณแม่มาจิบกาแฟช่วงเช้าน้ำกัน กับปลาท่องโกนะครับ มาในคลิปนี้แอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางครับเลขวิ่งนะครับสำนักที่เข้าที่แตก ครับมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกับมาจิบกาแฟจิบน้ำอุ่นๆ กับป่าทองโกบรรยากาศอารมณ์นะครับ FC เสาร์นี้ ลมบรูว่า อย่างจะออกซำใดนะครับเพราะว่าลมนะครับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าหอดมือหอดเว้นก็ต้องได้กรีดนะครับ FC ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับถือว่าเป็นหน้าที่ นะครับนี่ในก่อนจะนะครับ หอบสัมภาระออกมาจากในห้องนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องผู้ผานอนยังบ่ตื่น เดี๋ยวน้องจะตื่นเดี๋ยวน้องงอแงอีกนะครับก็เลยต้องเอา นะครับหอบสัมภาระออกมานะครับ อามาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับเลขวิ่งมีจากสำนักที่เขานะครับ เพราะว่าสุดจับคู่เขาสรุปไปแล้วนะครับ งวดคลิปนี้นะครับจะมาสรุปตัวเลขแนวทางเลขวิ่งนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน
ฮะ ไม่อย่างเนาะ
ครับ นี่ก็เป็นแม่บ้านนะครับเพิ่งกรีดยางเขามาน้ำกันนะครับ เพิ่นว่าหนายังบ่ล้างก็ยังมาทายเอาอยู่ว่าซั่น บ่ล้างก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ายังเศร้าอยู่ แต่ว่าต้องเอากาแฟซะก่อนตื่นขึ้นมานะครับ
บ่ล้างก็มาถ่ายเอา
ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ให้แอดวิไลจิบกาแฟแล้วก่อนนะครับกลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางเลขวิ่งนะครับ มีสำนักในแน่ที่เขานะครับเราจะได้ติดตามเป็นข้อมูล ในงวดหน้า1 มีนาคมครับ2568ได้ยินว่าสัญจรจังหวัดพังงานะครับลงทางปักใต้นะครับ จังหวัดพังงา นะครับเข้ามาลุ้นกันว่า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสัญจรนะครับ
ถ่ายเอาหน้าสดๆเลยบ่
ส่วนใหญ่จะ สิโศกสิหมานนะครับ FC ถ้าสัญจรนี่
มันบ่หน้าที่แต่งเนี่ยถ่ายแต่หน้าสดๆ
แนวทางมักสิเข้าดีเดินดีนะครับ เดี๋ยวให้แอดวิไลจิบกาแฟสักครู่คอยเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกัน ว่าเขาจากสำนักนะครับเลขวิ่งนะครับ อันนี้ครับเป็น ที่แอดวิไลด้ามาให้นะครับก็คือหวยซองจาก FC นะครับแอดวิไลลงไห้วันที่10นะครับคุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลลงไห้วันที่10คุณพ่อคุณแม่คงจะได้เบิ่งกัน นะครับ หวยซองจาก FC นะครับ ล่างมา5เม็ดเดียวเพิ่งได้มางวดแรกนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่5เม็ดเดียว แตก50นะครับแอดวิไลลงไห้วันที่10กุมภาพันธ์2568เฮามารอเบิ่งกันว่างวดนี้นะครับเพิ่นจะได้มาเป็นตัวใดนะครับ นี่คือเอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เป็นสำนักแรกนะครับสำหรับเลขวิ่ง ครับต่อไปนะครับจะไปเร็วในจักหน่อย ต่อไป เป็นสรุปล่างของพ่อกล้วยนะครับ เป็นสรุปล่างของพ่อกล้วย นะครับน่าเสียดายนะครับพ่อกล้วยนะครับ บ่ได้จับหาศูนย์ใส่กันนะครับ แต่มานะครับ 10 ล่าง
หลักสิบเนาะ คันตรงมาตรงๆ
พ่อกล้วยนะครับวงกลมไปที่5แล้วก็หลักหน่วยวงกลมไปที่0แต่ว่าพ่อกล้วยบ่จับชุด เต็มให้นะครับน่าเสียดายนะครับคุณพ่อคุณแม่ เสียดายมากเลย นะครับนี่คือแนวทาง เลขวิ่งทั้งหลัก10หลักหน่วย ครับเลขวิ่งพ่อกล้วยกระเด็นไปที่0นะครับน่าเสียดายมาก มีแต่40นะครับ มาเบิ่งกันสำนักต่อไปนะครับ คนติดอ่างนะครับวิ่ง0กับ8นะครับ0ลงล่างนะครับเลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่นะครับ ยังมาให้เห็นอยู่กับน่าเสียดายสุดจับคู่กับมีตั้งแต่8 7 7 3ก็มีนะครับแนวทางแตก3 7 7นะครับน่าเสียดายเฉียดย่างละแต้มนะครับคนติดอ่างนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งของเพื่อนกันยังมาให้เห็นอยู่นะครับต่อไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ คนนอนทุ่งครับ นะครับ373 377แนวทางที่แตกนะครับ78ก็มีนะครับ FC 72 74 67ก็มีเฉียดนะครับ FC ถือว่าเฉียดฉิวเลยคนนอนทุ่งนะครับ สถิติเคยเดินยาวมา5งวดติดเลยนะครับสำหรับคนนอนทุ่ง สำหรับสถิติ FC ที่เป็นขาประจำคงจะรู้กันดี เดินมา5งวดติด เลขวิ่งนะครับ7มาบน นะครับมาทั้งหลักหน่วยหลัก10นะครับ7นะเสียดายเฉียดแต้มเดียวนะครับ78ต่อไปครับอน้องจานนะครับคุณพ่อคุณแม่อน้องจานวิ่ง9กับ0บนล่างนะครับน่าเสียดายขึ้นกัน นะครับ มีนะครับ0ชุดจับคู่0 0 0 8 9 0 8 0บอมี่ตั้งแต่50นะครับเพราะว่าเลขติดเพิ่นไม่มี5นะครับ เฮาก็มาติดตามกันต่อไปเลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่ ต่อไปอภูเวียงครับ วิ่งบนล่าง0กับ8 0ลงล่างนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ0ลงล่างนะครับก็ถือว่า99มีนะครับ00มี88มี
87บ่มี 77
บ่มี 8777นะครับคุณพ่อคุณแม่น่าเสียดาย87ก็มีนะครับเฉียดแต้มเดียว สำหรับอผู้เวียงนะครับน่าเสียดายมาก
88บ่มี 8บ่มี77มีแต่ 88
ครับ ต่อไปแม่เกสรนะครับลงให้วันที่7นะครับเด่นล่างของแม่เกสรนะครับ245 245ลงให้วันที่7กุมภาพันธ์ครับ2568นะครับ ปรากฏว่า ล่างแตก50เหล็กเด่นของคุณแม่เกสรยังมาให้เห็นอยู่สำหรับเด่นล่างนะครับเอามารอติดตามกัน งวดประจำวันที่1มีนาคมสัญจรพังงา คุณแม่เกสรจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ต่อไปนะครับน่าเสียดายคุณพ่อคุณแม่ ด่วนเช้าวันหวยออกนะครับที่ FC ส่งมาให้แบบด่วนๆ3คู่กับตัวกันนะครับมี29 60 56เป็นอย่างแอดวิไลคือออกมาให้เบิ่งนะครับเชียร์แต้มเดียวคือกันนะครับเพราะว่าล่างแตก50แนวทางเด่นวันหวยออกจะเป็นบนล่างนะครับแต่ลงล่าง50น่าเสียดายแต้มเดียวครับมี60เลยเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ว่างวดนี้นะครับเจ้าของแนวทางเพิ่นจะส่งมาให้บอสำหรับด่วนวันหวยออกนะครับ ต่อมาสายด่วนวันหวยออก สายของคุณแม่เกสรนะครับเป็นบนล่างนะครับตัวนี้เป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีสำหรับสายด่วนวันหวยออกของคุณแม่เกสรนะครับ จะเป็นบนล่าง ได้มาที่903ครับ903ปรากฏว่า0มานะครับมาล่างนะครับ0ลงล่างนะครับล่างแตก 50 ให้
3มาหลักร้อย
FC ติดตามกันนะครับ 3ไปหลักร้อยบนนะครับ3ไปหลักร้อยบนนะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าน่าติดตามนี่คือเป็นสายด่วนของ
3มาหลักร้อย
ทางด้านสายคุณแม่เกสรนะครับที่ส่งมาให้เสาวันหวยออกแอดวิไลได้นำเสนอ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ สำหรับช่องโชคมงคลนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ติดต่อกันนะครับว่างวดนี้นะครับจะได้กันบอนะครับ อันนี้คือตัวเลขแนวทางแอดวิไลก็ได้นำเสนอไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับงวดนี้นะครับของอนงลักษ์เลยเอามาให้เบิ่งย้อนหลังงวดนี้ได้ปล่อยไปแล้วครับ1มีนาคม ปล่อยแนวทางไปแล้วนะครับ นี่คือ อนงลักษ์นะครับเป็นล่างอย่างเดียวได้มาที่901ครับ901ปรากฏว่าล่างแตก50ปรากฏว่า0มา แต่ว่างวดหนึ่งมีนาแอดวิไลได้ลงไปแล้วนะครับเลยเอาตัวเลขแนวทางชุดเลขวิ่งมาสรุปให้ดูนะครับ เช้านี้แอดวิไลจะจากลากันไปนะครับให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งรักษาสุขภาพให้ดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ